ไปที่แท็กประยุกต์นะคะ อันนี้ประยุกต์นะ แท็กประยุกต์นะคะที่ชอบออกข้อสอบกันมากๆเลยเนี่ยนะอ่ะที่ชอบออกข้อสอบกันมากๆเลยคือจะเป็นแบบนี้นะคะพี่บอกว่ามันประโยคมันง่ายๆอ่ะสมชาย hardly comes อ่ะใครจำได้บ้างว่า hardly แปลว่าอะไรเอ่ย hardly แปลว่า
ยากค่ะ
อ่าจำตรงนี้แรงๆเลยค่ะมันแปลว่าแทบจะไม่อ่ะจดแรงๆเลยมันไม่ได้แปลว่ายากมันแปลว่าแทบจะไม่แต่ว่าแทบจะไม่มันคืออะไรคะ hardly rarely seldom never ค่ะพวกนี้แปลว่าแทบจะไม่หรือแปลว่าไม่เคยนะคะอ่ะพอเจอตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมความสำคัญในยะมันอยู่ตรงนี้ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแท็กประยุกต์อ่ะใครตอบได้บ้างอ่ะมีใครพอหรือฟื้นความทรงจำในอดีตถ้ามันออกมาเราก็อย่างน้อยเราก็ต้องได้หนึ่งคะแนนจากตรงนี้นะ
ข้างหน้ามันเป็นปฏิเสธครับ มันมีความหมายเชิงปฏิเสธ
จ้าใช่แล้วเห็นไหมคะการใส่ hardly เข้ามาทำให้ประโยคนี้กลายเป็นประโยคเป็นประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธ
ปฏิเสธ ปฏิเสธ
ทำให้ประโยคเป็นประโยคปฏิเสธจ้ะและแท็กมันจะต้องกลายเป็นบอกเล่า
ปฏิเสธแบบสุภาพหรือเปล่าคะ
นึกออกไหม ไม่ค่ะอันนี้ไม่คือคือคืออย่างนี้ค่ะสมชายแทบจะไม่มาคือบางครั้งการปฏิเสธเนี่ยมันเห็นชัดๆเลยคือมี no มี not ใช่ป่ะแต่อันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันไม่มี no มี not อะค่ะแต่มันเป็น keyword อย่างอื่นที่เป็นลักษณะของการปฏิเสธเข้ามาแทนเห็นไหมคะ hardly rarely seldom never อันนี้คือพี่พูดว่าถ้าสมชาย comes นี่คือประโยคบอกเล่าถ้าสมชาย hardly comes อีเนี่ยคือประโยคปฏิเสธละเห็นไหมถึงแม้ว่าจะไม่มีคำว่า no ว่า not ก็ตามนะคะโอเคไหมคะอ่าค่อยๆไปนะคะ hardly rarely seldom never คือประโยคปฏิเสธนะคะมันแปลว่าไม่เคยค่ะบางครั้งการปฏิเสธนะคะไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าไม่นะคะอ่าแต่ใช้คำอื่นเข้ามาแทนคือเราไม่เห็น no เห็น not นะคะนะคะผ่านไหมคะเสร็จนะคะทำให้กลายเป็นประโยคปฏิเสธใช่ไหมพอกลายเป็นประโยคปฏิเสธปุ๊บแท็กต้องเป็นอะไร
ใช่ไหม
บอกเล่าครับ
บอกเล่าค่ะ
เออแท็กจะต้องเป็นบอกเล่านะคะพอแท็กเป็นบอกเล่าปุ๊บจำเลยนะอะตรงเนี้ยเห็นไหมแท็กมันจะมีสองหน่วยหน่วยที่เราเติมได้ก่อนคือหน่วยนี้หน่วยหลังนี้
อืม
เอออ่าหน่วยหลังนะ เห็นไหมคะ พอเป็นหน่วยหลังปุ๊บเนี่ย หน่วยหลังเติมอะไรได้เลยอะเติมอะไรจ่อรอไปเลย
อืม
แบบไม่คิดมากเลย คะ
He he
เออ ใช่ เติมไปเลยอย่าคิดมาก นะ อันนี้เติม he รอไว้ก่อน นะสรรพนามต้องมา สมมุติตรงนี้ ถ้าพี่เขียนว่าเป็น อ่ะ Susan and I อย่างเงี้ย Susan and I hardly come ตรงนี้ tag เป็นอะไรเอ่ย ข้างหลัง ข้างหลังต้องเป็นอะไรคะ
He We.
ใช่ใช่ใช่ไอเนี่ยเติมรอได้เลย คือมันไม่ต้องคิด คือแบบว่าสมองไม่ต้องใช้การทำงานมากมาย <laughs> นึกออกไหมไอ้ตรงเนี้ยเติมไปได้ก่อนนะคะ โอเค เสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือไอ้ตรงนี้ อ่ะ เราค่อยๆคิด คือประมาณว่าบางทีเราไม่สามารถทำได้ในรวดเดียวเพราะอะไร ถ้าคนยังไม่ชำนาญมันยากมากนะที่จะแบบเฮ้ยมาอยู่ดีๆมาทำปุ๊บแล้วจะได้นะคะ ฉะนั้นเวลาการคิดคิดทีละช็อต เราคิดช็อตที่ง่ายก่อนนะคะทำไปอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายจะเคยชินเองชนะฉะนั้นเนี่ยเติมช็อตที่เป็นสรรพนามก่อนมันง่ายกว่านะคะ เสร็จทำยังไงคะ เราดึงไอ้นี่เข้ามาค่ะ ดึง do does เข้ามา เห็นไหมทำไมต้องดึง do does เพราะอะไร ก็ไม่มี verb ช่วยอ่ะ เห็นไหมไม่มี verb ช่วยใด ๆ ถามว่าตอนนี้เราดึง verb to do ตัวไหนเข้ามาดีเอ่ยในจุดตรงนี้ ดึงอะไรคะ
ได้
Does
ดึง does ค่ะ อ่า แล้วอันนี้ตอบได้เลยไหม does หรือต้องเอาไปใส่อะไรก่อนไหม
ได้เลย
ไม่ไม่ค่ะได้เลย
ตอบได้เลยค่ะ อ่า มีมีลูกใครไปเรียนภาษาอังกฤษด้วย <laughs> ตอบ does นะคะ ตอบ does ได้เลย เพราะอะไร เพราะว่า อ่ะ ค่อยๆดูนะคะ ไอเนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็นปฏิเสธแล้วเห็นไหม hardly เนี่ย คือ คือปฏิเสธละ ถูกไหมคะทำให้ tag ต้องเป็นอะไร tag ต้องเป็นบอกเล่า เราคิดก่อน เนี่ย เราก็ถ้าเราสมมติเราเราไม่ชัวร์เลย สมองต้องค่อยๆ ไปทีละชั้นนะคะ จดไว้ก่อนว่า เฮ้ย ฉันจะเอาบอกเล่า เสร็จทีเนี้ย key ของการทำ question tag คืออะไร พี่ย้ำอีกทีนะ key ของการทำ question tag คือการเสาะหา verb ช่วย verb to be หรือ verb ช่วย แต่อีกข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้ verb to be หรือ verb ช่วยเนี่ย มันไม่มี เห็นไหมคะ verb to be หรือ verb ช่วยเนี่ย ตอนนี้คุณไม่มีนะทำให้คุณต้องไปดึง verb to do เข้ามาจำไว้เลยเมื่อไหร่ก็ตามเวลาเราจะตั้งคำถามปฏิเสธนะคะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องของ question tag อย่างเดียวเนาะ มันสำหรับทุกเรื่องเวลาเราตั้งคำถามปฏิเสธ แล้วถ้าเราไม่มี verb ช่วย เราต้องไปดึง verb ช่วยเข้ามา นะคะ ก็คือไปดึง verb ช่วย verb ตัวนั้นจะเป็นอะไร ต้องเป็น verb to do นะคะ ก็จะมี do does did เลือกเอาให้เหมาะกับ tense นะคะ ซึ่งอันนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นปัจจุบัน พอเป็นปัจจุบันปุ๊บเราก็ไปดึงอะไร ก็ไปดึง does ก็จะดึงได้ do กับ does แต่ที่เลือกดึง does เพราะประธานเป็นสมชายมีคนเดียวไง ก็ดึง does เข้ามา โอเคไหมคะ บอกเล่าเสร็จแล้วต้องไปหา verb ช่วย key สำคัญคือคุณต้องหา verb ช่วย หา verb ช่วยก็คืออันนี้ไม่มีไปดึงเข้ามาได้เป็น does he ประมาณนี้นะคะ นะคะ ข้างล่างตอบอะไร ข้างล่างตอบอะไร
ดู
ใช่แล้ว อ่ะ